สวัสดีครับมื้อนี้สิพามา เอาบุญหลวงปู่หลุบที่ย้ายอันเก่าขึ้นไปหม่องใหม่ครับ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งหม่องเก่าเก่าอีหลีก่อนครับ ที่อยู่ข้างหลังอันใหม่เนี่ยอยู่ทาง น้ำตกนี่ตั้งป่าลงมาข้างหลังพี่ นี่อันเก่าอีหลีครับ เก่าตำอิฐตำแก <laughs> ที่อยู่หม่องนี้วันละ เนี่ย ตะกี้ที่อยู่หม่องนี้ครับ ผู้ใดบ่เคยรู้ว่าอันเก่าอยู่ไส ก็มาเบิ่งได้ครับ มันสิอยู่ข้างหลังล่ะครับข้างหลังอันใหม่วันต่อลงมา หุบเขา ลงมาเนี่ยข้างหลัง สิเข้าทางบ้านนาแค่ก็ได้ครับ ไอ้สะดวกกว่า แต่ก็ลงข้างหลังสิลงน้ำปลาน้ำเขามาแต่ว่ามีทางลงมาอยู่ เนี่ยอันเก่าอีหลีครับเก่าปู่หลุบ ของเมืองหนองบัวลำภู เนี่ย ก็สิมี สี่ห้องคือเก่าล่ะครับ ที่ผม ค้นเห็นอยู่ข้างหน้าหม่องทางเลาะทางรถ ก็บ่เก่าเท่าอันนี้เด้ครับ อันนี้เก่าอีหลี <laughs> ผู้ใดอยากเห็นมากราบไหว้ อันเก่าแก่ที่สุดก็ มานี่ครับ ช่วงหน้าฝนนี่ก็สิยุงหลายๆผมถ่ายไปนี่ยุงเต็มมืออยู่ <laughs> ก็เอายากันยุงมานำครับคันอยากมาไหว้หม่องนี้ ศาลเก่าปู่หลุบมันเนาะ แต่ เดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายขึ้นไปหม่องข้างถนนบุละหม่องอยู่รอผู้พุ่น นี่ครับ ย้ายมาหม่องนี้ อยู่หน้าถนนนั่นละ คนผ่านก็สิเปิดแต่แป๊กแป๊กแป๊ก ที่เป็น ศาลอยู่หม่องนี้วันเถาะ นี่มีงานครับมื้อนี้มีงาน วันที่16มิถุนายน2564เพิ่นสิย้ายอันเก่าอันเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมานี่ นี่ขึ้นมานี่เพิ่นเฮ็ดใหม่ศาลใหม่ มื้อนี้ก็สิมีผู้ว่าหนองบัวลำภูมาเปิด นี่ก็สิมีจุดคัดกรองซะก่อนผู้ใดสิขึ้นไป มีมูลนิธิมีหยังมารอถ้าหาคนเป็นลม โรงทานก็หลายครับ คนก็อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็มีโรงทานมา ให้บริการคนที่มา งานนี้เพิ่นก็ มาเอาบุญนำกันปู่หลุบ เพิ่นสิย้ายจากข้างล่างมาข้างบน นี่คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ ส่วนมากก็สิ มีงาน ก่อนละซุมชาวบ้านก็สิมีการรำการหยังก่อนที่ถ้าผู้ว่ามาเปิด เป็นทางการมันเถาะ นี่แหละครับอันใหม่มันต้องขึ้นมานี่ นี่ทางหม่องขึ้นภูหม่องศาลปู่หลุบ นี่เพิ่นก็เฮ็ดสะพานลอยครับสะพานลอยข้ามไปอีกวัดหนึ่งอ่ะ หันทางขึ้นวัดเพิ่นอยู่หัน แต่มื้อนี้ก็มีแต่รถมาจอด นี่นะครับ ชาวบ้านก็รำถวายก่อน อาจจะเป็นของกระทรวงวัฒนธรรม เพิ่นมาจัดการเนี่ย นี่ ก็จะเป็น เริ่มแรกก็จะเป็นของ ศาสนาพราหมณ์กำลังเตรียมเฮ็ดหยังก่อนวันเถาะ ก่อนที่ถ้า ผู้ว่า มาเปิด ชาวบ้านซุ่มแม่ๆป้าๆเพิ่นก็สิมารำถวายบวงสรวง อยู่หน้าศาลใหม่นี่ล่ะ
มากราบเท้าผู้มี พระ
นี่ก็สิเป็นประลัมพิธี ที่ไว้รองรับข้าราชการที่เพิ่นมาส่วนมากที่เป็นกระทรวงวัฒนธรรมล่ะเพิ่นจัดขึ้น ก็สิเป็นที่ รับรองผู้ว่า อำเภออิหยังก็ เพิ่นก็สิมาอยู่หม้องนี้เพิ่นก็
เดือนเจ็ดละได้เสียทุกอย่างสำรักชลาเสนียดจังนรายเดือนแปดเข้าพรรษาด้วยใจศึกษาวินัยร่วมใจประพฤติธรรมเดือนเก้าข้าวประดับดินร่วมรักษาศีลร่วมกันกินทานหัวใจที่ได้เบิกบานมาทำทานให้ผู้วายชนเดือนสิบเอิ้นบุญข้าวสากอยากให้ตกยากมาเด้อมารับเอาโมทนานำกันเด้อเจ้าพี่น้องของเฮาที่ได้ส่วนบุญเดือน11ละบุญออกพรร ษา ภาวนาสิ้นประวัติศาสตร์
นี่ผู้ว่าเพิ่นก็มาแล้วครับ กำลังต้อนรับผู้ว่าเพิ่นกำลังมาแล้ว ส่วนแม่ๆก็ล่ำอยู่ตลอดนั่นละ ผู้ว่า เพิ่นก็สินั่งอยู่หั่นละ ผู้ว่าหนองบัวลำภูเป็นผู้หญิงนะครับ นางศิวพรชัวสวัสดิ์ เป็นผู้ว่าหนองบัวลำภูเฮานี่แหละครับ ก็สิมีข้าราชการเข้ามาทักทาย อยู่ตลอด เรื่อยๆครับผู้ใดมาทักทายผู้ว่าเพิ่น พนักงานราชการนั่นละ
ที่เรามองเห็น ปัจจุบันนับแต่ท่านผู้ว่าลงมาเกือบรอดบ่อไป ศูนย์
นี่ข้างในก็สิเป็นประมาณจังซี่ล่ะครับที่เพิ่นเฮ็ดใหม่ ก็สิมีสี่ซุ้มสี่หอคือเก่านั่นล่ะครับ แม่ๆก็สิรำเสร็จแล้ว นี่ก็สิประมาณนี้ครับ ที่เพิ่นสร้างใหม่ หอหนึ่งหอสองหอสามหอสี่มีสี่หอคือเก่าล่ะครับ ก็สิเฮ็ดสวยงามขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ <laughs> เพิ่นก็สิอ่านรายชื่อผู้เข้ามา
ก็ขออนุญาตเจ้าภาพครับท่าน ธีรวัฒน์ครับทองลอยครับเชิญครับ
เป็นเจ้าภาพใหญ่ ก็สิมีหลายหน่วยงานกิจการอิหยังมาเป็นเจ้าภาพในมื้อนี้
นะครับ
ก็สิให้ ผู้ว่าเพิ่น
ครับ
จุดธูปสักการะบูชาซะก่อน
ขออนุญาต ร้านโอเชียนครับร้านโอเชียนครับเชิญครับ
แล้วก็สิอ่านรายชื่อผู้ที่
ร้านโอเชียนครับ
มีส่วนเกี่ยวข้อง
ร้านโอเชียนครับเชิญครับ
ในการเฮ็ดบุญครั้งนี้ว่าซั่นเถาะ
ครับขออนุญาตเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูครับกับท่านผู้แทนที่ประจำอยู่ศาลทั้งหกครับได้สิทธิ์ครับเชิญครับ ครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวจุดแล้วขออนุญาตท่านผู้ว่ากับท่านนายอำเภอครับยินดี ครับส่วนท่านอื่นที่จุดแล้วครับท่านกลับไปนั่งประจำได้ครับครับขอบพระคุณมากครับ ไม้ที่สองไม้ขนุนครับท่านนายอำเภอเมืองครับ ไม้ที่สามไม้ชัยพฤกษ์ ท่านปลัดจังหวัดครับเชิญครับ ไม้ที่สี่ไม้ทองเหลืองไม้ทองหลางครับขออภัยท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวครับ ไม้ทองหลางครับ นะครับท่านที่ห้าลำดับที่ห้าครับไม้ไผ่สีสุขครับท่านกำนันตำบลหนองบัวครับ ท่านกำนันครับ ไม้ไผ่สีสุข นะครับลำดับต่อไป ไม้ทรงใบลานนะครับเชิญคุณพ่อประวงทัศดรครับเชิญครับ
ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ลำดับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด
ต่อไปครับทั้งสามท่าน เชิญ้ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อ ผู้ใดผ่านมา เมืองหนองบัวลำภูก็มาแวะมาไหว้ได้ มีความสุขความเจริญสวัสดีครับ